อีกหนึ่งทีมที่มีแฟนบอลเหนียวแน่นอย่างมากนะครับ แล้วก็ผลงานช่วงหลังๆนะครับในปี 2 ปีที่ผ่านมาค่อนข้างจะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยครับ กับทีมนี้ครับนครราชสีมา มาสด้า FC ด้านหลังของผมนะครับคือสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมมาสนามแห่งนี้แว็บแรกที่เห็นนะครับใหญ่โตอลังการไม่แพ้กับสนามฟุตบอลที่พรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษเลยนะครับผม ไม่แปลกนะครับที่สนามแห่งนี้จะดูยิ่งใหญ่อลังการนะครับเพราะว่าสนามกีฬาแห่งนี้นะครับใช้งบสร้างถึง 2,000 ล้านบาทนะครับผมเพื่อต้อนรับนะครับเป็นสนามกีฬาหลักของการจัดแข่งขันซีเกมเมื่อปี 2007 ที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมนอกจากความยิ่งใหญ่บริเวณด้านนอกนะครับผมด้านในนะครับสามารถจุแฟนบอลได้ถึง 25,000 คนนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินดูบรรยากาศรอบสนามว่ามีน่าสนใจกันบ้างและแตกต่างจากสนามอื่นยังไงกับสนามกีฬาแห่งนี้ครับสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา
จุดแรกนะครับนั่นคือบริเวณด้านหน้าอัฒจันทร์หลักนะครับหรือโซน W นั่นเองจุดนี้จะเป็นจุดทางเข้าของสตาฟนักเตะแล้วก็กรรมการครับผม
จุดนี้นะครับเป็นจุดบริเวณด้านในนะครับหลังจากเราเข้าประตูบริเวณ W นะครับผม ก็จะเป็นโถงกว้างนะครับใหญ่โตนะครับเหมือนสนามฟุตบอลที่ประเทศอังกฤษเลยนะครับผม จุดนี้นะครับในบริเวณโซน W ด้านในประตูนะครับผมก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดจำหน่ายสินค้านะครับสำหรับสโมสรนครราชสีมานะครับผม สินค้าของสโมสรแห่งนี้นะครับผมก็จะมีเสื้อแข่งนะครับในราคา 590 บาทนะครับผมผ้าพันคอไม่มีขายนะครับผมแต่ก็จะมีแจ็คเก็ตนะครับขายในราคา 1,590 บาทนั่นเองครับผมสินค้าค่อนข้างจะน้อยนะครับจากที่มันผ่านมาที่เราเห็นกันในหลายสโมสรนะครับถึงแม้จะเป็นสโมสรระดับไทยลีกนั่นเองนะฮะสำหรับจุดนี้นะครับที่อยู่ใต้อาคารนะครับผมก็เป็นทางเข้าจุด N นะครับหรือเป็นทางเข้าหลังโกครับของแฟนบอลเจ้าบ้านนั่นเองนะครับผม
ถัดมานะครับคือบริเวณด้านหน้าอัฒจันทร์ฝั่งไม่มีหลังคาครับผมหรือโซน E นั่นเองจุดนี้ก็จะประกอบไปด้วยจุดจำหน่ายตั๋วครับแล้วก็จุดจำหน่ายสินค้าของทางสโมสรครับผม
ถัดมาจากโซน E นะครับเดินมาทางด้านซ้ายนะครับผมแล้วก็ เป็นทางเข้าของแฟนบอลทีมเยือนนะครับตรงนี้คือจุดบริเวณเดียวกันนะครับผมสำหรับจุดจำหน่ายตั๋วนะครับที่เราเห็นโปสเตอร์ใหญ่ๆนะครับว่าจำหน่ายตั๋วนะครับตรงบริเวณนั้นเป็นจุดจำหน่ายตั๋วหลอกนะครับจุดจำหน่ายตั๋วจริงจะอยู่ด้านในบริเวณแต่ละประตูนะครับก็จะมีสตาฟนะครับนั่งอยู่ 2-3 คนนะครับที่บริเวณโต๊ะนะครับผมแต่ละจุดทางเข้านะครับจะมีจุดจำหน่ายตั๋วเป็นของตัวเองนะครับผม เช่นคุณอยากจะซื้อตั๋วเข้าชมโซน W ก็สามารถเข้าที่ประตู W ได้เลยนั่นเองนะครับผม
สำหรับตั๋วเข้าชมเกมในวันนี้นะครับผมก็ซื้อมาในราคา 80 บาทนะครับสำหรับโซน E นะครับ
สำหรับจุดจำหน่ายของกินนะครับ ปกติแล้วนะครับที่เราเห็นบริเวณรอบๆสนามนะครับ ก็จะมีจุดจำหน่ายของกินตามจุดต่างๆนะครับผมแต่เนื่องด้วยปัจจุบันนะครับสถานการณ์โควิดนะครับ จึงทำให้จุดบริเวณนี้นะครับ ยกเลิกการขายไปชั่วคราวนะครับผมสำหรับแฟนบอลที่จะมาดูเกมที่สนามนะครับ ผมแนะนำว่าควรจะหาอะไรกินก่อนที่มันจะเข้าบริเวณสนามนั่นเองนะครับผมสำหรับสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะครับ โดยรวมนะครับสนามแห่งนี้นะครับ จะมีความคล้ายๆกับสนามราชมังนะครับ ก็จะมีที่จอดรถบริเวณรอบๆสนามนะครับ แล้วก็มีถนนเป็นวงกลมวิ่งรอบสนามนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับสนามแห่งนี้ค่อนข้างจะมีพื้นที่กว้างอย่างมากนะครับ ถ้าเทียบกับหลายๆสนามที่ผ่านมานะครับผม
จากฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ ทีมที่ผมไปส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในบริเวณใกล้กับกรุงเทพตอนนี้นะครับ ความจริงได้เกิดขึ้นแล้วครับผมเหลือแต่สนามต่างจังหวัดนะครับไกลๆนะครับ อย่างวันนี้นะครับก็ขับรถมาจากกทมนะครับ ประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งนั่นเองนะครับผม
บริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน ชุดกีฬาเกลเว่ สวนน้ำวานานาวาหัวหิน บริษัทเกาเอเนจี
จากที่เราเห็นกันนะครับสำหรับสนามแห่งนี้ก็จะเป็นสนามที่มีทั้งลู่วิ่งและก็ลานครับผมระยะห่างนี้ค่อนข้างจะกว้างอย่างมากนะครับมากกว่าสนามกีฬาจังหวัดทั่วไปจะคล้ายๆกับสนามกีฬาราชมังครับผมสำหรับที่นั่งนะครับผมก็จะเป็นเบาะพลาสติกนะครับสามารถพับเก็บได้นะครับผมแล้วก็ทุกที่นั่งของสนามแห่งนี้นะครับจะติดเบาะพลาสติกรอบๆเลยครับในส่วนของอัฒจันทร์หลักนะครับผมจะมีความพิเศษกว่าจุดอื่นๆนั่นคือจะมีหลังคาครับแล้วก็มีขนาดที่ค่อนข้างสูงและก็ใหญ่กว่าส่วนอื่นครับผมในจุดนี้จะประกอบไปด้วยโซนทำงานสื่อครับแล้วก็ที่นั่ง VIP และก็เป็นจุดที่นักเตะจะเดินลงสู่สนามนั่นเองครับบริเวณหลังประตูฝั่งซ้ายนะครับผมส่วนหนึ่งจะถูกแบ่งเป็นที่นั่งของแฟนบอลทีมเยือนนั่นเองครับในส่วนของหลังประตูอีกฝั่งนะครับผมก็จะเป็นที่นั่งของแฟนบอลเจ้าบ้านครับแล้วก็จะมี scoreboard ขนาดใหญ่นะครับไว้ดูสกอร์แล้วก็เวลาการแข่งขันนั่นเองครับบริเวณที่ผมนั่งนะครับผมก็จะเป็นบริเวณอัฒจันทร์ไม่มีหลังคานะครับแล้วก็จะมีขนาดเตี้ยกว่านะครับถ้าเทียบกับอัฒจันทร์หลักนะครับผมส่วนของสนามหญ้านะครับผมจากที่เราเห็นกันจะมีการตัดหญ้าสีเข้มสลับสีอ่อนนะครับผมแล้วก็จะมีบางจุดนะครับที่จะเห็นพื้นดินได้อย่างชัดเจนครับสำหรับไฟสนามนะครับผมก็จะเป็นเสาไฟขนาดใหญ่4ฝั่งนะครับผมโดยที่ความสว่างของสนามแห่งนี้อยู่ที่ 1,348 ลักครับผม เริ่มเกมแล้วผมนครราชสีมามาสด้า FC นะครับเสื้อสีส้มนะครับบุกจากขวาไปซ้ายนะครับ
ว่ามันยิง อุ้ยเหี้ยไม่ผ่าน มันชอบเลี่ยงเลยดูให้เวลา ไอ้เหี้ยซาเน็กนี่แหละแม่ง คลิคลี่ โดนจนได้ไอ้เนี่ย
ส่งเสียงเป็นกำลังใจให้กับ3แต้มในวันนี้ครับ
จบเกมนะครับผมเป็นเจ้าบ้านนะครับสวัสดิ์แคทนะครับที่เฉือนชนะสมุทรปราการซิตี้ไป1-0นะครับผม โดยรวมนะครับเกมวันนี้นะครับครึ่งหลังนะครับเป็นสวัสดิ์แคทนะครับที่บุกใส่สมุทรปราการซิตี้อย่างต่อเนื่องนะครับผมจึงทำให้สวัสดิ์แคทนะครับคว้า3แต้มในวันนี้ไปครองครับสำหรับสนามแห่งนี้นะครับสิ่งที่ผมประทับใจนะครับมีหลายอย่างครับอันดับแรกนะครับคือความยิ่งใหญ่ของสนามนะครับทั้งภายนอกและภายในนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่รู้สึกประทับใจและก็แปลกใจนะครับคือการดูแลสนามหญ้าของสนามแห่งนี้นะครับเพราะว่าก่อนเริ่มเกมแล้วก็พักครึ่งนะครับรถตัดหญ้าของสนามนะครับจะวิ่งรอบสนามเลยนะครับเพื่อดูแลและก็รักษาคุณภาพของสนามนะครับให้ฟุตบอลลื่นไหลในระหว่างเล่นเกมนะครับผมสำหรับแฟนบอลทีมนี้นะครับก็เชียร์มันเหมือนเชียร์มวยนะครับผมจังหวะที่รุ้นได้ประตูก็ลุ้นตัวโก่งจังหวะที่ทีมของตัวเองเล่นไม่ดีนะครับก็มีการโวยวายนะครับสำหรับแฟนบอลในวันนี้นะครับผมอาจจะเป็นด้วยเนื่องมาตรการโควิดนะครับก็มีแฟนบอลเข้ามาชมเกมนะครับทั้งสิ้น 941 คนนะครับสำหรับจุดที่ควรแก้ไขนะครับในมุมมองของผมนะครับหลังจากผ่านไปหลายสนามนะครับ เรารู้สึกว่าสวัสดิ์แคทนะครับเป็นทีมระดับไทยลีกนะครับมองว่าควรจะมีช็อปสโมสรอย่างเป็นทางการนะครับเพราะว่าที่เราเห็นกันนะครับดังวิดีโอที่เราถ่ายมานะครับเช่นกันนะครับจุดนี้นะครับก็คือจุดจำหน่ายตั๋วนะครับไอเราก็ดีใจนะครับนึกว่าตรงที่เขาติดป้ายนะครับเป็นจุดจำหน่ายตั๋วเพราะว่ามันจะดูค่อนข้างเป็นทางการนะครับผมแต่ที่ไหนได้นะครับเป็นเพียงโต๊ะนะครับเก้าอี้แล้วก็เป็นพนักงานนะครับนั่งขายตั๋วบริเวณนั้น แล้วใครอยากให้ผมไปดูบอลที่สนามไหนกันอีกก็คอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนะครับผมในส่วนครั้งหน้าเราจะไปดูบอลที่สนามไหนลีกไหนก็อย่าลืมติดตามกันกับช่อง Only Yut นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย